ท่อระบายน้ำเนี่ยก็จะเป็นน้ำขัง นะครับแล้วก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ทั้งยุง แมลงสาบหนูนะครับเป็นผักนำโรคหมดเลยนะซึ่งจริงๆแล้วตลาดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบริโภคอาหารนะครับเราก็ไม่อยากให้เป็นสิ่งสกปรกก่อน
สวัสดีค่ะ ชมรมคนสร้างเมืองจิราพรพูดค่ะ
สวัสดีครับ ทางเราโทรมาจากเทศบาลเรื่องน้ำเสียจากโรงงานครับ เรื่องท่อผีที่คุณยื่นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เลยต้องใช้เวลาตรวจสอบนานครับ เรื่องที่พวกคุณกำลังทำมันเกินอำนาจของพวกคุณนะ แต่จากกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทางเราสามารถเข้าไปตรวจสอบเรื่องอื่นที่เร็วกว่าได้ ซึ่งตอนนี้ทางเบื้องบนได้ส่งเรื่องมาแล้วครับ
เรื่องอะไรคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทางเราจึงมีคำสั่งให้ตลาดทำการปรับปรุงทางเดินให้ได้มาตรฐานภายใน เก้าสิบ วันครับ
อย่างน้อย ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
เอาเถอะ
กะจะเล่นระบบน้ำจะได้ทางเดินมาแทน
ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อย ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยจริงไหม
จริงค่ะ
ปากดีเหมือนกันนะ
สุดท้าย เราก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้มากเลยเนาะ
ไม่จริงหรอกเธอเปลี่ยนฉันนะ
ฉันเคยคิดว่าโลกขับเคลื่อนด้วยเรื่องเล่า
ส่วนฉันนั้นคิดว่าโลกมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูล
แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าโลกไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเรื่องเล่าหรือว่าข้อมูล
แต่ต้องการใครสักคนที่รู้ว่าจะเปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่มีหัวใจได้ยังไง
ถึงสมมุติฐานของโครงการเราจะผิด เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลก
แต่เราก็ได้ข้อสรุปที่สำคัญกว่านั้นนะ
ที่มีคุณค่า
ใช่เลย
เออ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนโลก
ขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ที่ช่วยจัดการเรื่องที่สองคนนั้นกำลังทำอยู่ ให้จบง่ายๆแบบเนี้ย ต่อไปนี้แผนการของเรา ก็ไม่มีใครมาขัดขวางต่อไป
ชีวิตนี้สิ้นสลายลมสุดท้ายนำพาฉันไป สู่จุดหมายเส้นทางสุดท้ายที่ไกลแสนไกล แต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคนอย่างฉันก็มีหัวใจ ไม่ยอมรับทุกโชคชะตาที่ใครขีดไว้ หากชีวิตนี้สิ้นสลายให้ลมสุดท้ายนำพาฉันไป สู่จุดหมายเส้นทางสุดท้ายที่ไกลแสนไกล
ไม่นะ พออยู่ตรงนี้ไปไหน
แต่ อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคนอย่างฉันก็มีหัวใจ
เฮ้ยหลินระวัง
ไม่ยอมรับทุกโชคชะตาที่ใครขีดไว้ หากชีวิตนี้สิ้นสลายลมสุดท้ายนำพาฉันไป สู่จุดหมายเส้นท สุดท้ายที่ไกลแสนไกล หัวใจของเราเสรี
อ่า ตอนนี้พี่ชาลีกำลังจะพา
หนึ่งปิดกล้อง เดี๋ยวใส่หน้าคนหลุด
กองแล้ว
อยู่นี่นะหน้าคนหลุดอยู่ข้างบนนะ คนที่ไม่อยู่อ่ะเจอแน่